พี่ พอดี ท่านกำนันที่พรุดินนาให้ตังค่าตั๋วเรามาครับค่าตั๋วเครื่องบิน
ให้มาเท่าไหร่
พี่น้องครับก็เซ็ตประเมินกับกำนันพรุดินนาเลยครับให้ค่าตั๋วเครื่องบินมา
ครับผม ขอบคุณนะขอบคุณครับ
แกให้มาทั้งหมด 6,000 ค่าตั๋วเครื่องบิน
โอ้โห
เมื่อกี้ผมมาการบินไทยพี่โป่งมาแอร์เอเชียพี่เอาไป 1,700 ก็พอ ไม่ดีเรา การบินไทยไปว่า วันนี้มาพี่โป่งมาแอร์เอเชียที่มาเจอกัน โอเคเดี๋ยวเอาที่น้องพี่
ครับ
คือพอดีกำนันก็บอกว่า อยากให้พี่ร้องเพลงนี้ที่น้องบิวมาร้องใหม่ชื่อเพลงอะไรนะชื่อเพลงนั้นนะครับ ง่ายเกินไปง่ายเกินไป
โอเคสักเพลงนะครับเพื่อค่าตั๋วเครื่องบินนะฮะ
เพลง ไหนๆก็มาแล้ว ก็ถ่ายรูปหน่อยพี่